ตัวอย่างน้ำหอมลับ หลู่เหยาชอบลุงของเธอตั้งแต่เธอยังเด็กมาก แต่เธอไม่เคยคิดแบบนั้นเลยจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อเธอเมาและเปลือยเปล่าเธอนอนในอ้อมแขนของลุงและถูหน้าอกของเธอ ความปรารถนาอันแรงกล้าที่มีต่อลุงของเธอถูกปลุกเร้าในกระดูกของเธอ ตอนที่001ลุงกลับมาแล้ว เมื่อเวลาบ่าย2 โมงในที่สุดหลู่เหยาก็เปิดประตู หลู่เหยากลับมาช้ามากอย่างแรกเธอไม่มีความรักอย่างที่สองเธอมีเดทกับเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอ และอย่างที่สามเธอไม่ได้ออกไปคุยกับผู้ชายป่าเถื่อนเพียงเพราะแม่ของเธอไม่อยู่ในการเดินทางเพื่อธุรกิจ เธอเป็นครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวและแม่ของเธอเลี้ยงดูเธอด้วยตัวเอง เธอกลัวว่าจะถูกคนไม่ดีรังแกถ้าเธอไม่กลับบ้านหลัง8 โมงเย็น เธอจะถูกให้อาหารคำรามจากสิงโตเหอตงและในขณะเดียวกันแม่ของเธอก็เปลี่ยนคนไปมากกว่าครึ่งเมือง เมื่อตามมาหาเธอเพื่อนๆของเธอก็กลายเป็นเป้าหมายขององค์การตั้งคำถาม อาจเป็นเพราะเธออยู่ในช่วงกบฏทันทีที่แม่ขึ้นเครื่องบินเธอเพิกเฉยต่อคำเตือนของแม่และกระโจนเข้าไปในไนท์คลับไม่เพียงแต่เธอจะไม่กลับบ้านจนถึงตี 2เท่านั้น แต่เธอยังเมามากอีกด้วย เมื่อเธอกลับมาถึงบ้านตอนดึกเธอก็ไม่ต้องเขย่งเท้าเปิดประตูอีกต่อไป หลังจากเข้ามาแล้วเธอก็เตะรองเท้าออกวางกระเป๋าไว้บนโซฟาแล้วโซเซขึ้นไปชั้นสองด้วยซ้ำเธอใส่ชุดนอนแล้วตรงไปห้องน้ำเพื่ออาบน้ำเสร็จฉันก็ล้มตัวลงนอนอีกครั้ง เธอสาบานว่าในระหว่างสัปดาห์ที่แม่ของเธอไปทำธุรกิจ เธอจะแหกกฎทั้งหมดที่แม่ตั้งไว้ และมีชีวิตอยู่หนึ่งสัปดาห์โดยไม่ต้องนอนตอนกลางคืนหรือตื่นนอนตอนเช้า และกินน้ำมันและเนื้อสัตว์มากจนเกินไป จะอาเจียน หลู่เหยาที่รู้สึกมีความสุขเพียงแค่คิดถึงมัน ก็หดตัวลงโดยไม่รู้ตัวและพยายามควบคุมตัวเอง อย่างไรก็ตามทันทีที่ร่างกายของเธอขยับทันใดนั้นแขนที่เพรียวบางและทรงพลังก็เข้ามาจากด้านหลัง กอดเอวอันเพรียวของเธอและมือใหญ่ของมันก็คลุมหน้าท้องส่วนล่างของเธอ การสัมผัสที่ร้อนบนผิวหนังทำให้หลู่เหยาตื่นขึ้นทันทีโดยไม่รู้ตัวเธออยากจะกรีดร้องเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เธอก็หยุดทันเวลาก่อนที่จะออกไป เหยาเหยาลุงของคุณกลับมาจากต่างประเทศเขาดื่มมากเกินไปเพื่อพบคุณปู่ตอนกลางคืน แม่ต้องไปทำงานฉันไม่มีเวลาทำความสะอาดห้องฉันจะให้เขานอนห้องของคุณก่อนเมื่อคุณกลับมาคุณจะไปนอนห้องแม่ก่อน คำแนะนำที่ถูกลืมนั้นถูกจดจำทันที และจิตใจของหลู่เหยาก็ว่างเปล่า แม่บอกว่าคืนนี้ลุงจะนอนห้องเธอ แล้วเขาเป็นลุงเหรอ นั่นนั่นนั่นโชคดีที่ฉันไม่ได้กรีดร้อง เธอหน้าแดงและละอายใจจนลืมคำแนะนำของแม่ โดยคิดว่าเธอเป็นคนเดียวที่บ้านไม่มีแม้แต่ผ้าสักผืนบนตัวเลย นอนเปลือยอยู่ข้างๆลุง ถ้าปลุกลุงขึ้นมาแล้วเจอหลานสาวนอนเปลือยอยู่บนเตียงเดียวกับเขาโอบกอดหลานสาวไว้ แค่คิดก็ทำให้คนถึงกับทรุดตัวลง ดังนั้นสิ่งที่เธอต้องทำตอนนี้คือรีบออกไปจากที่นี่โดยไม่ปลุกลุงของเธอ หัวใจของหลู่เหยาเต้นอย่างประหม่า เธอเลียริมฝีปากแห้งโดยไม่รู้ตัว ยกมือขึ้นแล้วเดินไปที่มือใหญ่ที่กุมเอวของเธอไว้ ทีละเล็กทีละน้อยใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเห็นว่ามือของเธอกำลังจะคว้ามือของกูหยู มือใหญ่แขนของชายคนนั้นขยับทันทีและมือใหญ่ของเขาก็ขยับจากหน้าท้องส่วนล่างของเธอเพื่อปกปิดหน้าอกของเธออย่างแน่นหนา และฝ่ามือของเขาก็กดแนบชิดกับหน้าอกที่ตั้งตรงของเธอ ลมหายใจของเขาติดขัด กระแสความร้อนไหลล้นไปตามร่างกายส่วนล่างของเธอ ร้อนจัดมาก หลู่เหยาที่ไม่มีประสบการณ์ก็สับสนทันที ในขณะที่หลู่เหยาสับสนกูยูที่กำลังหลับอยู่ก็รู้สึกถึงสัมผัสที่นุ่มนวลแปลกๆด้วยความงุนงงเขาดึงฝ่ามือของเขาออกโดยสัญชาตญาณ คว้ายางยืดอันอ่อนนุ่มแล้วนวดอย่างแรง ตัดฉับ ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่ตื่นไม่เป็นไรถ้าคุณไม่ตื่น ฉันคิดว่าลุงของฉันตื่นแล้วตอนนี้ หลู่เหยาปลอบใจตัวเองในใจ วินาทีถัดมาเธอบังคับตัวเองให้ออกจากอาการมึนงงที่เมาแล้วกระโดดลงจากเตียง วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว จุดจุดจุดเนื่องจากสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดในขณะนี้ หลู่เหยาจึงนอนบนเตียงแม่ของเธอ และนอนกลิ้งไปมาจนถึงเที่ยงคืนก่อนที่จะหลับสนิท วันรุ่งขึ้นเธอถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงเคาะประตู ศีรษะที่หิวโหยของเธอเจ็บปวดมากจนแทบจะระเบิด เธอกลิ้งไปมาบนเตียงและไม่ยอมลุกขึ้น ฉันรู้ว่าคุณตื่นแล้วลุกขึ้นมาเร็วๆ กูหยูยืนอยู่นอกประตูมองหลู่เหยาที่กำลังกลิ้งไปมาอย่างตลกๆแล้วพูดอย่างเย้ายวน ไม่ต้องการถุงเหรอ ไม่ต้องการสร้อยคอเหรอ ไม่อยากลิปสติกกับเครื่องสำอางเหรอ หลู่เหยาตื่นมาสักพักก็โพล่งออกมาว่า ใช่ เขาไม่ต้องการได้ยังไง3 เดือนก่อนเขาได้ยินมาว่าลุงของเขากำลังจะกลับจีนและรบกวนเขาให้ซื้อพวกมันเป็นรุ่นจำกัดและหาซื้อยาก ฉันจะมอบมันให้คุณเมื่อฉันตื่นขึ้นใน10 นาที กูหยูขู่ ไม่เช่นนั้นฉันจะปฏิบัติต่อแม่ของคุณอย่างกตัญญู ไม่ หลู่เหยายื่นมือออกไปเพื่อหยุดกตัญญู พฤติกรรมบ้าคลั่งและลุกจากเตียงอย่างเร่งรีบ เป็นเพราะเธอเกือบจะประสบอุบัติเหตุขณะนอนหลับโดยเปล่าประโยชน์เมื่อวานนี้ หลังจากหลบหนีไปที่ห้องแม่ของเธอ หลู่เหยาก็แต่งตัวเรียบร้อยทันที เพื่อป้องกันไม่ให้ลุงของเธอเปลี่ยนของขวัญของเธอให้เป็นของแม่อย่างบ้าคลั่ง หลู่เหยาจึงจัดผมของเธอและพูดกับกูหยู ลุงเราไม่ได้เจอกันมา3 ปีแล้วและคุณก็หล่ออีกครั้งด้วยรูปร่างหน้าตาของคุณคุณต้องหมกมุ่นอยู่กับป้าตัวน้อยในอนาคตของฉันมากแค่ไหน กูหยูไม่สนใจที่จะคุยกับหลู่เหยาเขากลอกตาไปที่เธอแล้วหันกลับมา หลู่เหยาติดตามกูหยูเหมือนเมื่อก่อน โดยจับแขนของกูหยูเป็นครั้งคราว และจ้องมองไปที่ใบหน้าของกูหยู ต้องบอกว่าคุณลุงผู้สูงอย่างน่าประหลาดใจนั้นหล่อขึ้นมากหลังจากเดินทางไปห้างสรรพสินค้าหลายปี อดีตนายน้อยผู้สูงศักดิ์ก็ได้รับศักดิ์ศรีอีกระดับหนึ่ง สวยแต่ก็น่ากลัวนะ เมื่อพบว่าหลู่เหยาแอบดูเขาอยู่ กูหยูก็หมดข้อสงสัย หือ หลู่เหยาล้ออย่างกล้าหาญ ลุงถ้าคุณกลับไปจีนคนสนิทของคุณจะไม่ได้รับบาดเจ็บหรอกเหรอ ขณะที่เขาพูดอยู่นั้นกูหยูตบมือของเธอหันกลับมานั่งบนโซฟามองหลู่เหยาด้วยดวงตาที่หล่อเหลาและเฉียบคม เมื่อคืนคุณทำอะไรลงไป ป๋อม เธอไม่เคยคาดหวังว่ากูยูจะพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ขาของหลู่เหยาอ่อนลงและเธอก็คุกเข่าลงข้างขาของกูยูโดยตรง ด้วยความตื่นตระหนกครึ่งหนึ่งของร่างกายของเธอล้มลงบนต้นขาของกูยูและมือขวาของเธอก็ถูกกดลงบนมังกรยักษ์ระหว่างขาของกูยู หลานสาวตัวน้อยที่โจมตีเป้าของลุงของเธอกลายเป็นหิน บทที่ 003 ลุง กูยูทำตัวเหมือนคนปกติและคว้าแขนของลู่เหยาโดยธรรมชาติ ยกเธอขึ้นจากตักของเขาแล้วโยนเธอลงบนโซฟาทางด้านซ้าย ฉันแค่ถามคุณกลัวมากดูเหมือนนะว่ามีบางอย่างผิดปกติบอกฉันหน่อย ฉัน หลู่เหยาลังเลและพูดไม่ออกภาพเหตุการณ์เมื่อคืนมาถึงในใจแขนอันแข็งแกร่งของเขาเข้ามากอดเอวเธอไว้แน่น มือใหญ่อันร้อนแรงของเขาคว้าหน้าอกของเธอแล้วลูบซ้ำครั้ง แล้วครั้งเล่าทำให้หัวใจของเธอเต็มไปด้วยเลือด ใช่แล้ว กูยูขมวดคิ้ว ทำไมหลานสาวตัวน้อยถึงหน้าแดงขนาดนี้ ในที่สุดลู่เหยาก็ระงับความตื่นตระหนกและถามอย่างไม่แน่นอน ลุงคุณจำเมื่อวานและเมื่อคืนไม่ได้เหรอ กูยูถามกลับ จำได้ไหมว่าคุณไม่ได้นอนทั้งคืน ลู่เหยาขึ้นเสียงของเธอและตอบโต้ ฉันไม่มีคืนไม่มีจุดหมาย ได้รับการยืนยันว่าเขาจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้ กูหยูบีบหน้าหลู่เหยาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอันตราย หือ ลู่เหยา ลุงนั่นน่ากลัวนะ เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกระพริบตาและบีบน้ำตาเล็กน้อย แสร้งทำเป็นน่าสงสาร คุณลุงมันเจ็บนะ เมื่อเห็นพฤติกรรมของหลานสาวของเธอที่เปลี่ยนเรื่องอย่างเห็นได้ชัด กูหยูก็ขมวดคิ้วลึกขึ้น จู่ๆชายหนุ่มก็นึกถึงความเป็นไปได้ เหยาเหยาคุณกำลังคบกับแฟนอยู่หรือเปล่า เมื่อวานเขาดื่มมากเกินไปแต่เขาก็ยังเมาเหล้าและรอเธอจนหลังบ่ายโมง ก่อนที่จะหลับไปถ้าเธอไม่ได้พูดถึงแฟนของเธอเธอจะอธิบายได้อย่างไรว่าเธอออกไปข้างนอกทั้งคืนและยังมีกลิ่นแอลกอฮอล์อยู่ ไม่ หลู่เหยาตกใจและอธิบายอย่างรวดเร็ว เป็นเรื่องยากที่แม่จะออกจากบ้าน ฉันก็เลยไปบาร์กับเพื่อนสนิทจนดึก นอกจากนี้ฉันกลับมาตอนบ่าย2 โมงด้วย ไม่ใช่ว่าฉันอยู่ข้างนอกทั้งคืน ถ้าเธอบอกว่าการที่แม่ของเธอจับตาดูเธอแพร่หลายและการที่ลุงของเธอทำผิดต่อเธอก็อุกอาจ ตอนที่ลุงของเธอยังอยู่ในประเทศจีน รายละเอียดของเพื่อนของเธอมีประวัติย้อนกลับไปถึง3 รุ่น ผู้ชายที่อยู่รอบตัวเธอคือคนที่โตมากับการเล่นด้วยกัน พวกเขาไปเอาแฟนมาจากไหน เมื่อฟังคำตอบของหลู่เหยาสีหน้าของกูยูก็อ่อนลงเล็กน้อยแต่แล้วเขาก็ขู่อีกครั้ง คุณไม่ได้รับอนุญาตให้พูดถึงแฟนของคุณแบบสบายๆ คุณต้องกลับบ้านตอน8 โมงเย็นคุณสามารถลองได้ครั้งต่อไป อัญประกาศคู่จุดจุดจุดโอ้หลู่เหยาก้มศีรษะลงด้วยความยอมแพ้ ดวงตาของเธอหรี่ลงทันที เธอคิดว่าเธอเป็นอิสระแล้วเมื่อแม่ของเธอจากไป ฉันโกรธมากทำไมลุงของฉันไม่สามารถกลับมาในอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา และปล่อยให้เธอใช้ชีวิตแบบไม่มีผู้ดูแลได้ เมื่อเห็นสีหน้าของหลู่เหยาเปลี่ยนไปกูยูซึ่งได้รับความนิยมในห้างสรรพสินค้ามาโดยตลอดก็รู้สึกว่าหัวใจของเขาสงบลงทันที เขาคลายนิ้วจากการบีบหน้าแล้วลูบบริเวณสีแดงแล้วพูดเบาๆ ลุงฉันจะอยู่กับคุณไป ดวงตาของลู่เหยาเป็นประกายและเธอก็ถามอย่างรวดเร็วว่าอะไรนะ กูยูกล่าวเสริมบาร์ไนท์คลับทุกที่ที่คุณต้องการฉันสามารถไปกับคุณกี่คืนก็ได้แต่คุณไม่สามารถไปคนเดียว ปัญหาคือทุกคนในครอบครัวกูมีบุคลิกที่เข้มแข็งและโดยธรรมชาติแล้วพี่สาวของฉันก็เช่นกัน ตั้งแต่พี่เขยของเธอจากไปพี่สาวก็ทุ่มเทกำลังทั้งหมดให้กับหลานสาวของเธอ และกูยูก็รู้ว่าเธอหงุดหงิด หลานสาวตัวน้อยของเขาคนนี้เป็นที่รักของทั้งครอบครัว และเขากลัวว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยข้างนอก หลู่เหยาที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนรู้สึกปลาบปลื้มในใจเธอพุ่งตัวเข้าไปในอ้อมแขนของกูยูอย่างควบคุมไม่ได้แล้วโอบแขนเรียวทั้งสองข้างของเธอไว้รอบคอของกูยูจูบเขาที่แก้มและจูบเขาอย่างดังและแรง ลุงเก่งที่สุด กูยูที่ถูกจูบบนนั้นเผชิญหน้ากับหลานสาวของเขา หลังจากสูญเสียการควบคุมไปได้ชั่วขณะ หลู่เหยาก็ตระหนักถึงสิ่งที่เธอทำไป เธอตกใจกลัวและตื่นตระหนกอีกครั้ง คุณลุงคุณลุงฉัน อัญประกาศคู่ โอ้พระเจ้าเธอเป็นเช่นนั้นที่นี่จะทำอย่างไร คงจะดีถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนผ่านไปโดยไม่มีใครสังเกตเห็น ทำไมจู่ๆเขาถึงจูบลุงของเขา ไม่ว่ายังไงปีนี้เธอก็อายุ 19 ปีแล้วและลุงของเธอก็ต้องรักษาขอบเขตระหว่างชายและหญิงไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ใกล้เธอแค่ไหนก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วเขาก็คือผู้อาวุโส เมื่อหลู่เหยาตื่นตระหนกอีกครั้งและไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ใบหน้าที่จริงจังของกูหยูก็แสดงความอ่อนโยนออกมา เขาจับคางของหลู่เหยาโดยตรงด้วยสองนิ้วและเงยหน้าขึ้นมองตัวเอง คุณลุงคุณลุง หลู่เหยาตื่นตระหนกจนหายใจไม่ออก บทที่ 004 ผลกระทบ ปลายนิ้วของลุงดูเหมือนจะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านคางของเธอทีละครั้งทำให้หัวใจของเธอรู้สึกเสียวซ่า กูหยูไม่ได้พูดอะไรเพียงจ้องมองเข้าไปในดวงตาของหลู่เหยา ขยับนิ้วของเขาออกจากคางของเธอ และเคลื่อนไปทางแก้มของเธอทีละนิ้ว ไฟฟ้าช็อตเริ่มแรงขึ้นและสมองของหลู่เหยาก็เริ่มรู้สึกเวียนหัวเธอนึกถึงความรู้สึกเดียวกันนี้ เมื่อลุงของเธอถูหน้าอกของเธอเมื่อคืนนี้ สับสน หือ ฉัน หลู่เหยาพูดไม่ออกเลย ลุงเพิ่งสัมผัสใบหน้าของเธอลุงของเธอเอ็นดูเธอมากเขาหยิกหน้าเธอแบบนี้มาตลอดตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก และเขาไม่เคยรู้สึกอะไรเลย แต่เหตุผลของเธอบอกเธอว่าหลานสาวไม่ควรทำเรื่องแบบนี้กับลุงของเธอ เธอควรตื่นขึ้นมาทำท่ายั่วยวนกับลุงของเธอเหมือนกับที่เธอทำเมื่อตอนที่เธอยังเป็นเด็กโดยจับมือเขาและนั่งบนโซฟาเพียง เหมือนเด็กทำกับผู้ใหญ่ กูยูขยับมือไปที่หน้าผากของเธอและขมวดคิ้ว คุณมีไข้ทำไมคุณถึงร้อนจัง ในขณะที่สูญเสียการควบคุมหลู่เหยาก็จับประเด็นสำคัญของคำพูดของกูยูและกดดันเธอศีรษะเล็กๆเบาๆเธอจับข้อพับคอของเขาแล้วทำตามคำพูดของเขา ดูเหมือนนิดหน่อยฉันไม่เคยดื่มมากฉันปวดหัวลุงขอกอดฉันหน่อย ยังคงต้องกอดคุณไว้ กูยูตอบอย่างจริงจังเขาพูดอะไรบางอย่างแต่เขายังคงจับเอวเรียวของเธอไว้อุ้มเธอไว้บนตักของเขาแล้วนั่งคร่อมเธอเพื่อให้เธอฝังคอของเธอได้ดีขึ้น หลานสาวของฉันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก เธอชอบฝังตัวเองในคอของคนอื่นเมื่อเธอป่วย หลังจากวางหลานสาวตัวน้อยของเขาแล้ว ชายคนนั้นก็เอามือใหญ่ข้างหนึ่งของเขาโอบรอบเอวของเธอ แล้ววางมืออีกข้างหนึ่งบนขมับของเธอ สัมผัสเธอเบาๆครั้งแล้วครั้งเล่าพยายามช่วยหลานสาวตัวน้อยของเขาบรรเทาความเจ็บปวดหลังจากอาการเมาค้าง สมองของหลู่เหยายิ่งสับสนมากขึ้น ปลายนิ้วและฝ่ามือของเขารู้สึกร้อนมาก และรู้สึกคันแปลกๆกระจายไปทั่วร่างกายภายใต้การสัมผัสของเขา เหตุผลของหลู่เหยาพ่ายแพ้อย่างบ้าคลั่งและคลื่นความร้อนก็ล้นออกมาจากร่างกายส่วนล่างของเธอ มือที่โอบแขนของเขาออกแรงอย่างเร่งรีบ เข่าของเธอแยกออกกดขอบโซฟาเพื่อใช้แรงพยายามหลีกเลี่ยงส่วนที่บอบบางไม่ให้สัมผัสกับร่างของลุงให้มากที่สุดหากพบลุงของเธอ เพราะเธอเปียกเธอก็ไม่สามารถประพฤติตนเป็นมนุษย์ได้ แต่ยิ่งเธอกลัวบางสิ่งมากเท่าไหร่ บางอย่างก็จะเกิดขึ้นมากขึ้นเท่านั้น แรงไม่เท่ากันและก้นของเธอก็ตกลงไปบนตักของกูยูอย่างแรง ศูนย์กลางของขาที่แยกออกนั้นอยู่ตรงกลางบนก้านเงินระหว่างขาของกูยู ผลกระทบอย่างกระทันหันทำให้ร่างกายของหลู่เหยาเดินกระโผลกกระเพลกและทั้งร่างกายของเธอก็ตกไปอยู่ในอ้อมแขนของกู ยูความรู้สึกนี้ ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีเป้าของกูยูก็ถูกโจมตีสองครั้งครั้งแรกที่เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ เขาไม่รู้สึกอะไรเลยแต่คราวนี้ ตัดบางส่วน เขารีบยื่นมือออกเพื่อจับเอวของหลู่เหยาและขยับขาของหลานสาวออกจากองคชาตอย่างเงียบๆ คุณลุงคุณลุง เมื่อสัมผัสได้ถึงมือที่เอวของเธอ หลู่เหยารู้สึกไม่สบายใจจนแทบจะร้องไห้ ตอนนี้เมื่อเขาจับเอวของเธอเพื่อปรับท่านั่ง เสื้อผ้าของเขาก็ถูกขูดไปที่หน้าอกของเธอ ตอนนี้เป็นฤดูร้อนและเธอสวมเพียงกระโปรงบางๆเท่านั้นวัสดุนี้ไม่สามารถระงับความรู้สึกแสบร้อนเมื่อสัมผัสเนื้อแนบเนื้อได้ เธอรู้สึกว่าเสื้อของเขาเสียดสีกับหน้าอกของเธอ ตอนที่ 005 ต่อสู้ร่วมกัน ตัดบางส่วน เหยาเหยาลุกขึ้นฉันจะพาคุณไปหาหมอ กูอยู่ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลย แค่คิดว่าเธออาจจะป่วยและมีไข้จริงๆ เป็นไปไม่ได้ที่ลุงธรรมดาจะคิดถึงหลานสาวของตัวเอง ไม่ หลู่เหยาปฏิเสธด้วยน้ำเสียงยาว เธอรู้ดีว่าหน้าของเธอแดงมากจนมองไม่เห็นใครเลย กลัวลุงของเธอจะเห็นเธอกลัวลุงของเธอจะโกรธหรือลุงของเธอจะเมินเธอ เมื่อตอนที่เธอยังเด็กมากเธอกลัวลุงของเธอ กลัวแต่ก็รัก หลู่เหยาปกปิดมันด้วยเสียงต่ำ ฉันแค่ดื่มมากเกินไปและฉันก็ไม่เมา ฉันเคยเป็นแบบนี้เมื่อฉันดื่มมากเกินไป กูยูยังไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาจำได้เมื่อตอนที่เขายังเด็กมากหลานสาวของเขาแอบดื่มและเมาหลังจากนั้น เขาขยับคอและบีบใบหน้าเล็กๆของเธอออกจากคอของเขาและกดแก้มของเขาเข้ากับใบหน้าของหลู่เหยาอย่างลำบากใจ ปอมปอมปอม วิญญาณของลู่เหยาหายไปทันทีหลังจากโพสต์นี้ หัวใจของเธอเต้นไม่เป็นจังหวะอีกครั้ง และการหายใจของเธอก็ยุ่งมากขึ้น เธอเอียงศีรษะโดยไม่รู้ตัวแก้มและแก้มของลุงถูกกดเข้าหากันแน่น และริมฝีปากสีชมพูของเธอก็ค่อยๆเกลี่ยไปทั่วใบหน้าของลุงของเธอ ใบหน้าของลุงของเขาอบอุ่นอบอุ่นและมีกลิ่นหอมมาก กูยูกอดหลานสาวของเขานับครั้งไม่ถ้วนตั้งแต่เธอเกิด แต่ไม่เคยมีสักครั้งที่เธออ่อนโยนและใกล้ชิดกับใบหน้าของเขากูยูอดไม่ได้ที่จะพูด เหยา ลุง พูดได้คำเดียวว่าสองแขนของหลานสาววางลงบนคออย่างอ่อนแรงเพื่อขัดจังหวะเขา เสียงของเธอก็แหบแห้งและอ่อนหวาน เมื่อได้ยินสิ่งนี้หัวใจของกูยูก็รู้สึกคันและฮอร์โมนของเขาก็เริ่มหลั่งออกมาอย่างรุนแรงอีกครั้ง มังกรที่หว่างขาของเขาแข็งขึ้นเล็กน้อย และค่อยๆขยับไปที่กึ่งกลางขาของเขาซึ่งอยู่ใกล้กับเขามากแล้ว กูยูซึ่งมีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็ว จึงรีบกระชับหน้าท้องส่วนล่างของเขาให้แน่นขึ้น โดยเกรงว่าปฏิกิริยาทางสรีรวิทยาของเขาจะละเมิดและทำให้หลานสาวของเขาหวาดกลัว คุณลุง คุณลุง อย่างไรก็ตามหลานสาวตัวน้อยไม่ได้ให้โอกาสเขาควบคุมตัวเอง เธอขยับแขนจากไหล่ของเขาไปที่คอของเขาแล้วกระชับขึ้น โดยเอาหน้าถูหน้าของเขาแล้วเลื่อนลงมาจนถึงแนวกรามของเขา ลมหายใจของเธอร้อนรุ่มและยุ่งเหยิงพ่นไปทั่วคอและคางของเขา ในเวลาเดียวกันก้นของเธอก็ขยับเข้าใกล้เขามากขึ้น และศูนย์กลางของขาของเธอก็อยู่ห่างจากองคชาตของเขาเพียงไม่กี่นิ้ว คิ้วของกูยูขมวดเล็กน้อยและลมหายใจของเขาก็แน่นขึ้น เมื่อคืนสาวน้อยดื่มไปเท่าไหร่รู้ไหมการขยับตัวของผู้ชายแบบนี้เป็นอันตราย หลู่เหยารู้เรื่องนี้เธอแค่ไม่มีประสบการณ์ในการสนิทสนมกับผู้ชายคนอื่น มันไม่เหมือนกับที่เธอไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธออึดอัดมากจนเธอแทบบ้าตอนที่ฉันอยู่กับลุงไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เป็นไปได้ไหมที่ผลที่ตามมาจากการที่ลุงถูหน้าอกเมื่อคืนนี้มันใหญ่ขนาดนั้น แต่เธอกลัวจริงๆว่าลุงของเธอจะโกรธเธอจึงกล้าทำท่ายั่วยวนในนามของอาการหิวโหย และใช้ต้นขาของเขาถูตรงกลางขาอย่างเงียบๆเพื่อบรรเทาความเจ็บปวด เมื่อต้นขาของเขาถูช่องคลอดของเธอ ความรู้สึกสบายแปลกๆก็พุ่งไปที่แขนขาของหลู่เหยาอย่างหนาแน่นและเธอก็แทบจะกรีดร้องด้วยความสบายใจ ด้วยกลัวว่าลุงของเธอจะได้ยินเธอจึงเอาหน้าซุกที่คอของเขาอีกครั้ง กัดริมฝีปากและหายใจไม่ออก เธอบ้าเหรอ เขาเป็นลุงเขาเป็นลุง กูยูสัมผัสได้ถึงความชื้นที่แวววาวตกลงบนต้นขาของเขาอย่างชัดเจน ทำให้กางเกงสูทของเขาเปียกโชกอย่างรวดเร็ว หนังศีรษะของกูยูมึนงง ที่ต้นขามีน้ำไหลออกมาจากหลานสาวตัวน้อย และ ระหว่างหน้าอกคือร่างอันบอบบางของหลานสาวตัวน้อย ในช่องคอมีศีรษะที่ปวกเปียกของหลานสาวตัวน้อย ลมหายใจของเธอลมหายใจของเธอความอ่อนไหวของเธอล้วนตกอยู่ที่หัวใจของเขา กูยูยกมือขึ้นอย่างสะท้อนกลับและคว้าไหล่ของหลู่เหยาแล้วดึงหัวเล็กๆออกจากคอ เหยา ลุง มันเป็นเพียงอีกคำหนึ่งและหลานสาวตัวน้อยก็ขัดจังหวะเขาอย่างนุ่มนวลและละเอียดอ่อน ใบหน้าเล็กๆของเธอแดงระเรื่อและเธอก็ดูอ่อนโยนเหมือนเด็กแต่ดูเหมือนเธอจะมองเขาด้วยความรู้สึกหลงใหลอย่างร้ายแรง การเคลื่อนไหวขององค์การผลักเธอแข็งตัว หลานสาวตัวน้อยถามด้วยความสงสัย คุณลุงมีอะไรผิดปกติ กูยูไม่ได้พูดอะไรเขาแค่มองหลู่เหยาอย่างตั้งใจและมองดูเธอต่อไป หลังจากนั้นไม่นานดูเหมือนว่าเขาจะถูกครอบงำมือขวาของเขาขยับจากไหล่ของเธอและไปตกลงที่มุมตาของหลู่เหยา ปลายนิ้วที่อบอุ่นของชายคนนั้นขยับลงมาทีละนิ้วไปตามมุมดวงตาของหลู่เหยา ลูบไล้แอปเปิลสีชมพูบนแก้มของเธอ และในที่สุดก็ตกลงไปที่มุมปากของเธอ โดยที่ยังคงไม่มีความตั้งใจจะหยุด ลุงลุงป้าและลุง เห็นได้ชัดว่าเขาสัมผัสใบหน้าของเธอตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก แต่เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครั้งนี้หัวใจของหลู่เหยาดูเหมือนจะกลวงและเติมเต็มอีกครั้ง และเธอก็สัมผัสได้อย่าบอกนะว่ารู้สึกอะไร สิ่งที่ฉันรู้ก็คือสิ่งเดียวที่ฉันคิดได้คือลุงของฉัน ขณะที่นิ้วของเขาขยับลงกึ่งกลางขาของเธอก็เปียกมากขึ้น